โอเค สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะขอมาพูดถึงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นระบบ off grid นะครับ ในงบอยู่ประมาณ 34,500 บาทนะครับ ครั้งนี้จุดมุ่งหมายก็คือเพื่อที่จะให้ใช้ในการเปิดแอร์เฉพาะกลางคืนนะครับนะ ในงบ 34,000 จะให้เน้นว่าเปิดแอร์กลางคืนได้นะครับ และกลางวันก็สามารถเปิดได้หลังจากที่ระบบชาร์จแบตเต็มนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงสิ่งที่เราจะได้ก่อนเนาะ ก็แน่นอนครับ เปิดแอร์เฉพาะกลางคืนหรือการใช้พลังงานที่ไม่เกิน 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์ 1,200 วัตต์นะครับ ต่อมาองค์ประกอบที่เราต้องใช้นะครับ อันนี้เราต้องเสียตังค์แล้วเนาะ ก็ ต้องใช้อินเวอร์เตอร์ก็คือที่ผมเซตมานะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะครับ ก็คือใช้อินเวอร์เตอร์ off grid 3 กิโลวัตต์นะครับ ในราคาที่ 7,490 บาทเนาะตัวหนึ่ง แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ 330 วัตต์ 4 แผงนะครับ แผงหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 2,650 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ ตอนนี้ถ้าเราอยากเปิดแอร์จริงๆแล้วเนี่ย เราควรจะอัพแบตเตอรี่นะครับ ในการเก็บพลังงานเนี่ย เป็นแบตเตอรี่ชนิดลิเธียม แต่ผมไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะเป็นฟอสเฟตหรือ ไอออนหรือจะเป็น NMC ไม่ได้จำกัดนะครับ แต่ผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ก็ต่อไปก็คือค่าสายไฟบวกเบรกเกอร์ประมาณ 2-3,000 บาท 2-3,500 บาทนะครับ ก็ โดยค่ารวมๆแล้วเนี่ยเราจะเสียเงินประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้เรื่องของ การติดตั้งแผงหรือว่าค่าโครงสร้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวท่านแล้วนะครับ ว่าจะเอาไปติดตั้งตรงไหนใช้ตรงไหน อันนี้ก็เป็นแนวทางของทุกท่านเนาะโอเค ผมจะทิ้งลิงก์อินเวอร์เตอร์ไว้ให้นะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ลิงก์แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะมี 2 แบบก็คือแบบที่เราต้องประกอบเองกับแบบที่สั่งประกอบแล้ว ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่อันเนี้ยเนี่ย 13,400 เนี่ยก็คือแบบที่เราต้องมาประกอบเองนะครับ ซึ่งมันจะมี ข้อมูลเล็กๆ มีเทคนิคน้อยๆ ที่จะต้อง เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกไปเป็นอีกคลิปนะครับ เพราะว่าเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยคุยกันยาวแน่นอนเนาะแต่ตอนนี้ก็ใช้แนวนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือ 2 ลิงก์ระหว่าง แบบที่ประกอบเองกับแบบที่สั่งประกอบเสร็จแล้ว ราคาก็จะต่างกันตามที่บอกนะครับ โอเค ต่อมา ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับ ก็คือนี่คือ อินเวอร์เตอร์ครับ Hybrid Off Grid ของเรานะครับ ที่มีpower ศักยภาพในการอัดพลังงานให้เราเนี่ยออกมาใช้เนี่ยได้ maximum ที่ 3,000 วัตต์นะครับ แล้วก็รับแบตเตอรี่ 24 โวลต์ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าผมก็ไป รับภาพมาแล้วก็มาซูมขยายเนาะ ตอนผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของ หรือบริษัทนำเข้าอินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับ ผมแค่เอาทุกอย่าง มาให้ทุกท่านดูเฉยๆเป็นแนวทางนะครับ ส่วนได้ส่วนเสียผมไม่ได้เลย ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยเนาะ โอเค อันนี้เป็น Solar Hybrid Off Grid Inverter เนาะ ต่อมาเรามาดูที่ PV นะครับ ตัวกล่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ที่ 50 แอมป์นะครับ สามารถอัดกระแสสูงสุดอัดแบตเตอรี่ได้สูงสุดที่ 50 แอมป์นะ แล้วก็ AC output เป็น Pure Sine Wave นะครับ ก็คือเป็นคลื่นที่คล้ายกับ เป็นพลังงานที่ออกมาเสมือนของไฟบ้านจริงๆนะครับ ก็คือเป็น Pure Sine Wave นะครับ มีความบริสุทธิ์สูงนะ ระบบ Pure Sine Wave เนี่ย ต่อมาระบบการชาร์จเนี่ยเป็นระบบแบบ PWM นะครับ ก็ แต่เป็น PWM ที่มี ความ performance นะครับ ประสิทธิภาพสูงสุดที่ 93% นะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็ตามหลักการของ PWM นะครับ มันจะไม่ได้เต็มร้อยเนาะ แต่ก็โอเคครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ อินเวอร์เตอร์สามารถเริ่มทำงานได้ตั้งแต่เราใส่แผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่ 2 แผงนะครับ ก็เริ่มทำงานได้แล้ว ประหยัดไฟถึง 1,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ว่าเราเอาไปใช้ประหยัดในเรื่องของอะไรนะ แล้วก็ที่สำคัญคืออันเนี้ยคือศูนย์ไทยแล้ว รับประกัน 1 ปีนะครับ นี่มีประกันแล้วนะ สามารถสั่งซื้อของได้ แล้วผมก็ทิ้งลิงก์มาให้ทุกท่านได้ไปลองเลือกดูแล้วนะครับ ลองไปกดดูได้นะครับ ไม่ได้ แค่ดูไม่เป็นไรนะครับ ดูได้นะ ทิ้งลิงก์มาให้แล้วเนาะ ประกันศูนย์ตั้ง1 ปีถือว่าโอเคครับ แปลว่ามีปัญหาอะไรเราอาจจะเคลมได้อะไรได้ด้วยเนาะ อาจจะส่งซ่อมได้นะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของเราเลยละเนาะ ยี่ห้อซันดีเนี่ย ต่อมาอันนี้คือ Diagram พื้นฐานนะครับ ก็คือแน่นอนไฟเข้าจาก PV นะครับ อินเวอร์เตอร์ ไฟเข้าที่โซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือ PV input ที่ 80 โวลต์ DC นะครับ หรือน้อยกว่า 80 โวลต์ก็ได้นะ แล้วก็วิ่งเข้าไปในที่ inverter off grid ของเรา แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือ AC input นะครับ ก็คือไฟจากการไฟฟ้าหรือจะเป็น generator นะก็ได้นะครับ ไอ้ฝั่งเนี้ยเนี่ย ไอ้ตรง AC input เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีมันก็จะเอาพลังงานของ PV input ไปใช้นะครับ แต่ถ้ามีมันก็จะสามารถเผื่อกรณีแบบว่าแบตเราหมด โซลาร์เซลล์เราหมดอะไรเงี้ย มันก็จะสลับแหล่งจ่ายไปหา เจ้าไฟจากการไฟฟ้าเองเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ แบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ 24 โวลต์เนี่ย Diagram ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แล้วก็อีกก็คือเป็นฝั่ง output แล้วนะครับ ก็คือออกไปนะครับ ออกไปที่ ไม่รู้แล้วแต่จะเข้าพัดลมเข้า คอมพิวเตอร์เข้าแอร์เข้าตู้เย็นอะไรได้หมดนะครับ แต่ทีนี้ในคลิปนี้ผมจะเน้นหนักในเรื่องของ run แอร์ให้ได้นะครับ เฉพาะแอร์ตัวเดียวเลยเนี่ย ต่อมานะ คราวนี้ก็จะใหญ่หน่อยเนาะ คราวนี้จะเป็นภาพรวมนะครับ ผมเซตแผงให้อยู่ที่ 4 แผงนะครับ ก็คือเพื่อที่จะอัดแอร์ให้ได้ในยามค่ำคืนเนาะ ผมจะเน้นกลางคืนเป็นหลักเลยในคลิปนี้ ก็คือ ไฟเข้าจากการไฟฟ้าวิ่งเข้าหาอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวนี้นะครับ ไฟ 220 โวลต์วิ่งจากหลังจากหม้อมิเตอร์นะครับ ปกติ เราก็วิ่งเข้าตัวกล่องได้เลยนะ ถ้าเราเข้าคือหลังจาก customer ก็ได้ หรือว่าก่อน customer มาเข้ากล่องนี้แล้วกล่องนี้ออกไปหา customer ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็วิ่งเข้านะ มีหรือไม่มีก็ได้เนาะตามที่ผมบอกไป ต่อมาก็คือแบตเตอรี่นะครับ 24 โวลต์ อันนี้เนี่ยที่ผมมาให้ดูเนี่ยเป็นแค่ต้นเฉยๆ ต้นทางก็คือ อันนี้คือแบตเตอรี่ น้ำอะเนาะถ้าพูดง่ายๆนะ ก็คือบวกชนลบ ต่อแบบอนุกรม แล้วก็จะได้ไฟที่ 24 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมผมจะแยกคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งเลย เพราะว่ามันจะซับซ้อนขึ้น มันจะอาจจะงงได้นะครับ ตอนนี้ผมจะพยายามทำให้ไม่งงก่อนเนาะ โอเค คราวนี้เราใช้ภาคต่อไปเนี่ยก็คือ ภาค PV นะครับ หรือว่าเป็นภาคโซลาร์เซลล์ของเราเนาะ ก็ เราใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ 330 วัตต์ทั้งหมด 4 แผงเนาะ 4 แผง 300 วัตต์ก็ประมาณ 1,200 วัตต์นะครับ คิดง่ายๆเลยให้ถ้วนๆอยู่ที่ 1,200 วัตต์ ในการอัดพลังงานเข้าที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อที่จะเอาไปชาร์จแบตเนาะ เอา โซลาร์เซลล์มาชาร์จแบตเตอรี่ ถ้าเป็นลิเธียม ถ้าเป็นแบตชนิดลิเธียม 200 แอมป์เนี่ย ถ้าเราใช้ไฟจนหมดแล้วเราเอาพลังงานตรงนี้ไป ของโซลาร์เซลล์เนี่ยไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ถึงแบตจะเต็มเนาะ ถ้าแบตปกตินะดีๆแล้ว ใช้เวลาประมาณนั้นนะครับ ต่อมาฝั่ง output แล้วนะครับ ก็คือนี่ฝั่งนี้ฝั่ง out ออกไปนะ ออกไปที่ จะเข้าตู้ customer ก็ได้ หรือจะวิ่งเข้า แต่สำหรับผมเนี่ย คือบอกคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องอัดแอร์อย่างเดียวเลย เราก็เลยไปเข้าเบรกเกอร์ของแอร์นะครับ เข้าตรงเลยแทนที่จากเดิมเนี่ยจะเป็นไฟจากบ้านนะครับ แต่ครั้งนี้คือเอาไอ้เจ้าเนี่ยไฟ output เนี่ยออกไปเข้าที่แอร์โดยเฉพาะเลย หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือเอาไปเข้าปลั๊กก็ได้นะครับ หลังเบรกเกอร์เนี่ยเป็นปลั๊กอีกสักอันนึงเผื่อกรณีเราอยากจะเปิดพัดลมเปิดอะไรก็จะได้ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับ หลังจากเบรกเกอร์นี้ไปแล้วเนี่ย แนะนำให้ต่อหลังจากเบรกเกอร์นะครับ เนาะแล้วเรื่องของแอร์เนี่ยผมแนะนำเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์ 12,000 BTU นะครับ แล้วก็ในห้องที่ตาม BTU ของแอร์ที่มันคงที่พอดีกันนะครับ จะสามารถเปิดแอร์ได้ทั้งคืนแน่นอน แต่ถ้าท่านใช้แอร์อินเวอร์เตอร์ 12,000 ก็จริง แต่ห้องใหญ่เกินไปทำให้แอร์ทำงานหนักเนี่ย แบบต่อไม่ตัดอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ที่จะใช้ได้แค่ 8 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า 5 ชั่วโมง นั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องคำนวณ BTU ของ แอร์ชั้นที่ห้องที่เราจะได้เปิดด้วยนะครับ มันจะทำให้เราสบายใจเนาะ ทำให้ทุกอย่างมันเป็นตามสเปค มันก็จะไฟก็จะเหลือๆนะครับ โอเค ต่อจากนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกคือถ้าหลังจากเนี่ยเราชาร์จแบตและ 5 ชั่วโมงใช่ไหมเต็ม แต่กลางวันมันยังมีอีกเท่าไหร่อ่ะ สมมุติประมาณ เสร็จประมาณชาร์จแบตเสร็จประมาณบ่ายๆเงี้ยบ่ายหนึ่งบ่ายสอง แล้ว บ่าย 3บ่าย 4ท่านสามารถเปิดแอร์ได้เลยนะครับนี่สามารถเปิดแอร์โดยใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์4แผงเนี่ยในการเปิดแอร์อินเวอร์เตอร์ 12,000 BTU ได้เลยนะครับ โดยจะยังไม่ใช้ไฟจากแบตเตอรี่แต่จะเป็นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ไปจ่ายให้ก่อน พอแผงเริ่มหมด พลังงานอยู่ที่ประมาณช่วง 5-6 โมงเย็นเนี่ยประสิทธิภาพแผงจะตกลงเนี่ยมันก็จะเอาไฟจากแบตเตอรี่ที่เราเก็บไว้เนี่ยไปจ่ายให้กับตัวแอร์นะครับ ก็มันจะประมาณนี้นะครับวิธีใช้ก็อันนี้คือแนะนำวิธีแนวทางเนาะให้แบตเต็มก่อนเสร็จแล้วพอแบตเต็มเนี่ยค่อยเอาไปชาร์จค่อยเอาไปใช้แอร์นะครับ เนาะอย่าเพิ่งเปิดแอร์ในกลางวันเพราะคลิปนี้ผมจะมา ให้เปิดแอร์เน้นหนักในกลางคืนนะครับ เนาะแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาทำแยกออกให้เป็นคลิปที่สามารถเปิดแอร์ได้ตลอด24ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็ ในคลิปต่อๆไปนะครับแต่อันนี้คือเน้นกลางคืนก่อนเนาะในราคา 30,000 กว่าบาทเนาะ เดี๋ยว ต่อมาเนี่ยคือวิธีการต่อแผงนะครับต่อแผง โซลาร์เซลล์เนาะ อันนี้ที่ผมแนะนำเนี่ยคือการต่อโซลาร์เซลล์แบบอนุกรม2แผง2ชุดนะครับนี่อนุกรมคือยังไงอนุกรมก็คือ ลบของแผ่นที่1เนี่ยไปต่อเข้าหาบวกของแผ่นที่2นะครับอันนี้คืออนุกรม2แผ่นแล้ว เสร็จปุ๊บเราจะเหลือ2เส้นนะก็คือ เส้นบวกของแผ่นที่1กับเส้นลบของแผ่นที่2นะครับทิ้งไว้ก่อนต่อไปก็คือ เอาลบของแผ่นที่3ไปต่อใส่บวกของ แผ่นที่4นะครับแล้วเราก็จะเหลืออีก2เส้นก็คือ บวกของแผ่นที่3แล้วก็ลบของแผ่นที่4นะครับตอนนี้เราได้แล้วเราได้การอนุกรมมา2ชุดแล้วนะครับ ต่อมา เราก็จะต่อ มาแล้วก็นำมาต่อขนานกันนะครับขนานกันคือยังไงก็คือ เอาบวก ของแผ่นที่1นะครับ ไปต่อรวมเลยนะครับต่อร่วมกับบวกของแผ่นที่3นะต่อไปเห็นไหมเห็นลายไหมครับก็จะวิ่งไปเลยเนี่ยบวกของแผ่นที่3วิ่งมารวมกับบวกของแผ่นที่1เสร็จปุ๊บก็ออกไปเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ลบของแผ่นที่2นะครับไปต่อร่วมกับลบของแผ่นที่4นะครับนี่เห็นไหมดูวงจรที่ผมพยายามวาดให้พอเข้าใจนะครับก็คือนี่วิ่งเข้าไปทางวิ่งเข้าอินเวอร์เตอร์ได้เลยเนาะอันนี้เทคนิคนี้เขาเรียกว่าการอนุกรม2และนำมาขนานกันเนาะ การทำอย่างนี้เนี่ยเราจะได้ไฟที่ไฟเป็นไฟ DC นะครับที่74โวลต์17แอมป์เนาะโอเคก็ถือว่าได้ ข้อดีของการขนานเนี่ยคือการที่โวลต์เท่าเดิมแต่แอมป์มากขึ้นการอนุกรมเนี่ยคือการที่ทำให้ โวลต์ มากขึ้นแต่แอมป์เท่าเดิมนะครับวิธีของผมก็คือการผสมนะระหว่างขนานและอนุกรมเอาข้อดีของทั้งสองอย่างมาบวกกันเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจอีกแบบนึงเนาะเผื่อหลายๆคนจะหลายๆท่านจะ ยังไม่เข้าใจขนานอนุกรมเนาะเดี๋ยวผมจะทำพูดแยกก่อน ก็อันนี้คือการต่อแบบขนานนะครับขนานยังไงก็คือเอาบวกเนาะของแผ่นที่1ไปต่อร่วมกับบวกของแผ่นที่2นะเห็นไหมครับเนี่ยแผ่นที่1นะแล้วก็แผ่นที่2ต่อรวมกันนะแล้วเมื่อจะได้สายไฟมา1เส้นนะครับฝั่งออกมา1เส้น แล้วก็ เอาลบของแผ่นที่1เนี่ยไปต่อรวมกับลบของแผ่นที่2นะครับเนี่ยวิธีการอนุกรมวิธีการขนานเนี่ยง่ายมากเลยนะวิธีการขนานนะครับก็จะได้อย่างนี้ปุ๊บนี่จะเหลือ2เส้น นะครับไฟจะเหลือ2เส้น อย่างที่ผมบอกไว้ว่าการขนานเนี่ยมันจะทำให้โวลต์เท่าเดิมครับโวลต์ของแผ่นที่1เนี่ยมีอยู่ที่37โวลต์นะครับแอมป์มีอยู่ประมาณ 7-8 แอมป์นะครับก็ พอโวลต์เท่าเดิมการต่องี้จะทำให้โวลต์คงที่เลยครับ37โวลต์เท่าเดิม2แผงนะครับแต่ที่เพิ่มมาก็คือแอมป์ที่มากขึ้นนะครับเนี่ยการต่อวิธีนี้เราจะได้37โวลต์นะแต่17แอมป์นะครับ2แผ่นเนี้ยวิธีนี้นะต่อมาเราจะมาพูดถึงการอนุกรม การต่ออนุกรมเนี่ย2แผ่นนะครับ เห็นไหมวิธีการต่ออนุกรมจะเอาลบของแผ่นที่1นะ ไปต่อกับบวกของแผ่นที่2เลยอันนี้เขาเรียกเทคนิคอนุกรมนะครับ พอลบแผ่นที่1ไปต่อบวกกับแผ่นที่2เนี่ย แล้วเราก็จะเหลือ2เส้นเหมือนกันก็คือเส้นลบของแผ่นที่2แล้วก็เส้นบวกของแผ่นที่1นะ เทคนิคนี้จะทำให้ได้ไฟที่ไม่เหมือนกันนะครับก็คือ เราจะได้โวลต์ที่สูงขึ้นนะ ที่ผมบอกไปนะครับ อนุกรมโวลต์สูงแอมป์ต่ำเนาะก็คือเราจะได้ไฟ up มาเป็น74โวลต์นะครับ DC แต่แอมป์จะเท่าเดิมนะครับก็คือจะมีแค่8แอมป์เท่านั้นเห็นไหมครับวิธี นี่37โวลต์แต่17แอมป์แต่อันนี้74โวลต์8แอมป์นะครับแต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะต่อวิธีไหนแอมป์หรือโวลต์ที่สูงขึ้นหรือลดลงสุดท้ายแล้วจะได้วัตต์เท่าเดิมเสมอนะครับไม่ว่าจะต่อวิธีไหนจะได้วัตต์ใกล้เคียงกันเสมอ อันนี้ก็คือวิธีที่ผมบอกก็คือเอามาต่อใช้งานนะครับก็คือการ เอา อนุกรมนะครับแผ่นที่1กับแผ่นที่2มาอนุกรมกันนะแล้วก็แผ่นที่3แผ่นที่4อนุกรมเสร็จปุ๊บ ก็ทำการต่อขนานขนานก็คือเอา ลบของแผ่นที่2มาต่อลบของแผ่นที่4นะครับเทคนิคนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการขนานอนุกรมคือการขนานอนุกรมคือเป็นเทคนิคการร่วมกันระหว่าง2วงจรนะครับ2รูปแบบการใช้งานเนาะ จะทำให้เรานะครับได้ข้อดีและข้อเสียของแต่ละชุด นะครับ ก็คือถ้าเราต่อแบบที่ผมพูดไปเนี่ยปุ๊บอย่างนี้แล้วนะ เราจะได้ไฟที่ 74 โวลต์นะครับ 74 โวลต์ได้มาจากการที่เราต่ออนุกรมนะ เสร็จปุ๊บทำไมถึงได้ 17 แอมป์ 17 แอมป์ได้มาจากเทคนิคการต่อขนาน การต่อขนานทำให้แอมป์เพิ่มขึ้น แต่การต่ออนุกรมทำให้โวลต์เพิ่มขึ้น เราเอาข้อดีข้อเสียของทั้งสองอย่างเนี่ยมารวมกันกลายเป็นว่าไฟที่เราจะได้เนี่ยก็คือ 74 โวลต์ 17 แอมป์นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะเริ่มเข้าใจแล้วเนาะ ต่อมาคืออันนี้คือกล่องอินเวอร์เตอร์ที่เราจะใช้นะครับ คือ 3,000 วัตต์เนาะ ครั้งนี้มาส่วนที่1เนี่ย ฝั่งนี้คือไฟจากการไฟฟ้า เข้าก็ได้หรือไม่เข้าก็ได้นะครับ ฝั่งนี้แต่แนะนำให้เข้านะครับ เพราะว่านี่เป็นอินเวอร์เตอร์ระบบไฮบริดเนาะ มันสั่งสลับเองได้อัตโนมัตินะครับ กรณีแบตหมดหรือว่าพลังงานจากโซลาร์เซลล์หมด เราจะได้สลับไฟจากการไฟฟ้ามาใช้แทนอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ข้อที่1 อันที่2 ก็คือไฟจากอินเวอร์เตอร์ออกไปหาโหลดนั้นๆนะครับ โหลดนั้นๆก็คือเรื่องของ ไปหาแอร์หรือว่าวิ่งเข้าหาตู้ customer เพื่อที่จะไปจ่ายอะไรก็ตามที่มีพลังงานในการจ่ายเนี่ยประมาณ 1,000 วัตต์ ตามที่แผงผมเอามาวางไว้ให้นะครับ แต่เครื่องนี้สามารถอัปเกรดได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน 3,000 วัตต์แล้ว ถ้าเราเพิ่มแผงมันก็จะสามารถใช้งานได้ดีกว่าเดิมอีกระดับหนึ่งเนาะ แต่อันนี้เรามาพูดถึง เรื่องเหล่านี้ก่อนเนาะครับ โอเค 3 นะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นี่จุดนี้นะ บวกกับลบอย่าสลับกันเชียวนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่ 24 โวลต์ DC นะครับ วิ่งจากไฟจากแบตเตอรี่วิ่งเข้ามาจ่าย ตัวอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ ตัวนี้จะมีอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะสามารถทั้งชาร์จ ไฟได้แล้วก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ได้พร้อมๆกันนะครับ สลับกันไปสลับกันมาได้นะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ โอเค ต่อมาไฟจากโซลาร์เซลล์ก็คือนี่จุดที่ 4 นะครับ นี่ PV in เนี่ย ก็แนะนำให้ใช้เบอร์ 6 ขึ้นไปนะครับ ไฟ DC เบอร์ 6 ขึ้นไปจะเป็นสายของโซลาร์เซลล์เองก็ได้ หรือเป็นสายทองแดงก็ได้นะครับ แต่เป็นเบอร์ 6 เนาะ เบอร์ 6 แล้วก็ เป็นสายฝอยนะครับ โอเค ครั้งนี้เราจะมาพูดถึง nameplate ก่อนเนาะ การอ่าน nameplate เป็นเทคนิค อันนี้ผมจะพูดถึงสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับ ส่วนบางอันผมก็ไม่เข้าใจมันก็มีนะครับ โอเค อินเวอร์เตอร์ตัวนี้คือโมเดล SSD P3-50 เนาะ โอเค P3-3-50 นะครับ โอเค Capacity คือค่าพลังงานที่สามารถจ่ายได้สูงสุดนะครับที่ 3,000 วัตต์ โอเค ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมขยายเนาะ 3 กิโลวัตต์ก็คือ 3,000 วัตต์แล้วครับ มันแค่ทำการแปลงหน่วยเนาะ เราสามารถจ่ายพลังงานสูงสุดได้ที่ 3,000 วัตต์ แต่ที่ผมบอกไปก็คือว่าเราจะจ่ายแค่ ตู้เย็นก็ได้ หรือจะจ่ายเฉพาะ แอร์ที่ผมบอกไปเนี่ย แอร์เนี่ย 12,000 BTU เนี่ย มันจะกินอยู่ราวๆ 1,300 วัตต์ ถึง 1,500 วัตต์ บางทีพอถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ย พอจังหวะมันเย็นๆแล้วเนี่ย มันจะเหลือแค่ 600-700 วัตต์ เท่านั้นเอง บางทีมันลงไปถึง 500 วัตต์ก็มีนะครับ ก็ทำให้ผมบอกเสมอว่าถ้ามีอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราใช้พลังงานแค่ครึ่งเดียว ครึ่งหนึ่งของอินเวอร์เตอร์เนี้ยใช่ไหม3,000 วัตต์ ครึ่งหนึ่งก็คือ 1,500 วัตต์ แน่นอนครับ จ่ายแอร์ได้สบายๆ ถ้าใช้ตามที่ผมบอกเนี่ยโอกาสพังยากมากเลยนะครับ โอเค ต่อมาอันนี้เป็นเอ้ยครูเป็นเรื่องของสีนะครับ Silver at Black <laughs> ก็คือสีเงินแล้วก็มีคาดด้วยดำเนาะโอเค เพราะว่าฟอนต์คือ เป็นเวอร์ชัน1นะครับ โอเคนะครับ นี่คือฟอนต์นะครับ ต่อมาก็คือการทำงานนะครับอินเวอร์เตอร์ในรุ่นนี้สามารถ ทำงานได้ 10 องศานะครับ ถึงบวกที่ 50 องศานะครับ ก็คืออยู่ในย่านที่เราใช้กันเนาะ 10 ถึง 50 องศาเนี่ย นะครับ ก็พยายามติดตั้งในจุดที่ เย็นๆหน่อยนะครับ อย่าไปตากแดดหรือพยายามติดตั้งไว้ในตัวบ้านอะไรอย่างนี้ครับ เพื่อกันแดดกันฝนเนาะ กันแมลงด้วยนะครับ พวกนี้อ่อนแอกับพวกแมลงจิ้งจกนะครับ ระวังเชียวย้ายเข้านะครับ ต่อมาก็คือ DC input นี่มันบอกอันนี้คือเป็นสเปคนะครับ inverter mode เนี่ย DC input 24 โวลต์ นะครับ คือรับไฟที่ 24 โวลต์นะครับ แล้วก็สามารถ ดึงการใช้งานได้สูงสุดที่ 142 แอมป์นะครับ ก็ยังไงเราก็ดึงไม่ถึงอยู่แล้วเนาะ ไม่ให้เกิน 142 แอมป์ อันนี้เนี่ยแอมป์เนี่ยจะไปสัมพันธ์กับวัตต์นะครับ ยังไงเราก็ใช้อย่าให้เกิน 3,000 วัตต์นะครับ มันก็จะดึงไม่เกินอยู่แล้ว โอเค AC output 230 โวลต์ 50-60 เฮิรตซ์ อันนี้คือสเปคนะ สเปคที่ใช้ใน ประเทศไทยอย่างเงี้ย อย่างไทยอย่างเงี้ย 230 โวลต์ 220 โวลต์ อะไรเงี้ยครับ เป็นย่านการไฟฟ้าของประเทศไทยเนาะ ฝั่ง AC แต่ต่างประเทศมันก็จะมี 110 โวลต์อย่างเงี้ย ก็จะต้องดูแต่ละโมเดลนะครับ มันก็มีโมเดล 110 เหมือนกัน แต่อันนี้คือโมเดลของ 230 โวลต์ ตามแบบบ้านเราเลยนะครับ ที่ 13 แอมป์ เห็นไหม 230 โวลต์ 13 แอมป์ แต่แอร์เราเนี่ยจะกินอยู่ที่ราวๆ 5 แอมป์ 4 แอมป์ 3 แอมป์ อย่างเงี้ยครับ สบายๆครับ ใช้พลังงานได้เต็มที่เนาะ โอเค ต่อมาก็คือ Solar Charge Mode คราวนี้การชาร์จเนี่ยของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันจะชาร์จได้สูงสุดนะครับ จ่ายไฟให้แบตเตอรี่ได้มากที่สุดคือ 50 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ โอเค แต่ไงเราก็อย่างที่ผมบอกโซลาร์เซลล์ที่ผมวางไว้ให้แค่ 4 แผ่นเนี่ย สูงสุดมันก็ ชาร์จลงไปได้เต็มที่ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของประสิทธิภาพนะครับ อยู่แล้วสบายๆเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ย System Voltage 24 โวลต์ก็คือแบตเตอรี่นะครับ 24 โวลต์โอเค ต่อมา อันนี้คือโวลต์ run คือในช่วง 35-40 โวลต์เนี่ย อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปก็คือว่าแค่ 2 แผ่นเนี่ยก็สามารถ run เครื่องได้แล้ว ก็คือนี่แหละครับ ตรงสตาร์ทเนี่ยแหละ 35-40 โวลต์ DC เนี่ยก็สามารถเปิดเครื่องทำงานได้แล้วตามที่เราต้องการเนาะ โอเค Max Solar Voltage อยู่ที่ 60 โวลต์ DC แต่จริงๆแล้วเนี่ยเห็นทางร้านเคลมว่าได้ถึง 80 โวลต์ DC เลยนะครับ ก็เลยทำให้เราสามารถ ขนานและอนุกรมแผงได้เนาะ ถ้า 60 โวลต์ DC เนี่ยเราจะต้องต่อแบบขนานท่าเดียวเลยนะครับ แล้วค่อยเอาไปใส่แผงเนี่ย แล้วค่อยเอาไปใส่เจ้าอินเวอร์เตอร์เนี่ย ก็ทางร้านเขาเคลมมานะครับว่าได้ถึง 80 เนาะ โอเค ตอนนี้ทุกท่านสามารถ donate ให้กับช่อง MY FAME Channel ได้แล้วนะครับ ก็สามารถสแกน QR Code นะครับ ในโทรศัพท์ของทุกท่าน แล้วก็ เลือกเงินที่จะ donate ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องหลายบาทเป็นร้อยเป็นสิบอะไรก็ได้ ทุกท่านผมบาทเดียวผมก็ดีใจแล้วนะครับ ที่ทุกท่าน donate ช่องของเรา และคิดว่าช่องนี้มันเป็นช่องที่ดีหรือว่ามีข้อมูลที่ทุกท่านต้องการก็ ฝากสนับสนุนเราได้นะครับ ทุกบาทของท่านคือกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้กับเราในการมาทำคลิป เรื่องของต้นทุนโซลาร์เซลล์ต่อๆไปนะครับ แล้วก็ถ้าท่าน donate มากกว่า 20 บาทเนี่ย คือผมจะนำชื่อของท่านนะครับ ไปเป็นสปอนเซอร์ในคลิปต่อไปนะครับ 1 คลิป เพื่อที่จะเอาชื่อของท่านเนี่ยบอกเลยว่าท่านเนี่ยคือสปอนเซอร์ให้กับทางช่องของเรานะครับ เนาะถ้ามากกว่า 20 บาท แต่ไม่จำเป็นต้องมากนะครับ แค่ผมขอบาทหนึ่งก็ได้ หรือว่าแล้วแต่ทุกท่านนะครับ ว่าจะ donate เท่าไหร่เนาะ ตามใจทุกท่านนะ ขอขอบคุณมากครับเรา ที่เป็นกำลังใจสนับสนุน ต่อให้ท่านไม่ donate หรืออะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง MY FAME Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ในพลังงานที่เข้าถึงต้นทุนเนาะ สวัสดีครับ